อืมครูหนึ่งพามาเที่ยวทะเลอีกแล้ว แต่วันนี้มาฟังครูหนึ่งมีเพลงมาฝากนะจ๊ะเอ่อเพลง ผักสวนครัวในหน่วยการจัดประสบการณ์ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะจ๊ะแต่เรามาชมทะเลเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ผัก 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 มารู้จักผักสวนครัวเถิดนะ กินได้หาง่ายได้คุณค่า กินได้หาง่ายได้คุณค่า ผักบุ้งโหระพาฟักทองกะหล่ำปลี ผักชีมะระแตงกวามะนาวคะน้าประโยชน์มากมี นำไปทำอาหารอร่อยดี นำไปทำอาหารอร่อยดี เมนูวันนี้ต้มจืดผักรวม แกงส้มผัดผักสักจานกับข้าวพร้อมทานทุกบ้านมื้อนี้ ร่างกายแข็งแรงเต็มที่ ร่างกายแข็งแรงเต็มที่ หนูหนูวันนี้กินผักหรือยัง หนูหนูวันนี้กินผักหรือยัง